วันนี้ปั่นจักรยานเที่ยวอีกแล้วครับ เดี๋ยวเริ่มต้นขอสวยๆภาพสวยๆหน่อย ต้นคูณ สวยงามมาก เหลืองอลามเลย ไปเริ่มต้นปั่นกันต่อวันนี้น่าจะปลายทางน่าจะสิบห้าโล ไปกลับบ้านก็สามสิบโล อันนี้ปั่นไกลๆครั้งแรกเลย ไม่รู้จักรยานจะไหวไหม จักรยานจะกองขยะครับ เอามาซ่อม หาปั่นกันครับ ปั่นไปเรื่อยๆครับ เหนื่อยก็หยุดพัก ร้อนก็หลบร้อน ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงครึ่งไปเช้าๆดีหน่อยครับ แดดอ่อนๆ อากาศร้อนมากก็ไม่ดี เดี๋ยวเป็นฮีทสโตรกวันนี้มีลมด้วย ลมเย็นๆโหโรงงานนี่ดอกลั่นทมสวยเชียวโหโรงงานนี้ปลูกดอกไม้เยอะเลยสายแล้วรถเยอะหน่อย รถคนขับเข้างานไปทำงานกัน วันนี้เป็นวันธรรมดา วันทำงานไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ ถ้าเสาร์อาทิตย์รถคงจะน้อยหน่อยนะตอนนี้น้ำมันลิตรหนึ่งสามสิบแปดบาท เจ็ดสิบตังค์แล้วจะหกหกสิบตังค์สามสิบเก้าบาทอยู่แล้วเบนซิน แต่ปั่นด้วยขาครับ สบายสบาย ไปไหนก็ไปกันด้วยขาเรา โอ้ย ถึงถนนใหญ่ครับ เดี๋ยวจะข้ามฝั่ง เดี๋ยวต้องแบกเสื่อข้ามฝั่งกัน เอาเรื่องเอาเรื่อง โอ้ ข้ามมาเรียบร้อยครับ เล่นเหงื่อแตกเหมือนกันครับ เดี๋ยวนั่งพักสักแป๊บเดี๋ยวไปต่อ